รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพวกผมอาจารย์ฉัตรชัยผาสุขธรรมในรายการถกธรรมกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณครับท่านผู้ชมครับดึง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 ท่านผู้ชมถ้าเป็นลักษณะนี้แล้วเป็นบ่อยว่าญาติโยมมาเลยแล้วสี่ห้าพันนี่โหเต็มเลยนะถือว่าเป็นการเผยแผ่ธรรมะได้ดีมากเลยนะสำหรับตรงนี้แต่เรื่องอย่างนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นว่าอย่างนี้มันสมควรเหรอสำหรับในสิ่งที่ ท่านโดเนี่ยท่านทำนะฮะเดี๋ยววันนี้มานั่งคุยกับหลวงพ่อพระพยอมกัลยาโณก็มากมายจริงๆสำหรับในปัญหาของพระพระครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับนะฮะ
ตอนนี้ <coughs> พระหอมไม่ค่อยมีพิธพระเหม็น สร้างข่าวเหม็นเหม็น
<laughs>
โอ
อ่าฮะ
้ยแต่โบราณก็พูดไว้ดีนะ หัวดำนะอยากสวด
อืม ครับหลวงพ่อ
พอเป็นนักบวชตันผาอยากร้อง
<laughs>
ตอนเป็นหัวดำไงท่องสวดขัน
อืม
ไอ้พวกนั้นน่ะ พวกที่ไปงานศพพอพระไปแล้วสวด
ครับหลวงพ่อ
โอเอวิหารลายหรืออะไรที่เขาสวดต่อกันเนี่ยเขาอยากสวดกันเหลือเกินนะพวกหัวดำ
โอ้ ย ครับหลวงพ่อ สวด
พวกขี้เหล้า
อ๋อ พี่เล่าอ่าสวดก็เลยหัด
แต่บวชแล้วดันอยากร้องเพลง
อืม
แม่พึงบังพึงบังโอ้แล้วท่าเต้นท่า อะไรก็ไม่รู้
ครับหลวงพ่อ
แม่ รู้สึกมีอยู่ตอนนึงไงที่พระดีดกีตาร์
<laughs>
<laughs> แล้วเต้น มีมีสองข่าว
ครับ
ที่จะมาไม่เคยนึกไม่เคยเห็น
อืม
และไม่เคยนึกว่าเขาจะทำกันได้
ฮะ
ไม่รู้ว่าเอาจิตสำนึกตอนไหนสมองตรงไหนมาคิดทำเรื่องพวกนี้ได้
ครับหลวงพ่อ
ข่าวแรกที่ว่าน่ะเล่นร้องรำทำเพลงเนี่ยเออกระเลิกเฮฮา พระนี่ถ้าเสียความสงบ แล้วเอาความสนุกสนานมา ภาพลักษณ์ของความเป็น สมณะแปลว่าผู้นิ่งผู้สงบ มันหายไปเลย ไม่ไม่เว้นไม่ไปจากความปวช บวช บวชแล้วมันต้องละต้องเว้นพวกนี้ออก
ครับหลวงพ่อ
ถ้าไม่เว้นไม่ละมันก็เป็นคนธรรมดา เอาผ้าเหลืองห่อคนธรรมดา
อืม ครับ
ตอนนี้อีกข่าวหนึ่งที่ว่า อีเรื่องพันนี้เนี่ย มันน่าน่าสงสัยว่าพระพวกนี้บวชแล้ว ได้เรียนรู้ธรรมวินัยไหม ที่เอาขันตั้ง บาตรตั้ง แล้วก็ให้อะไรไม่รู้ เสร็จแล้วฟัน
โอ้หนังเหนียว
ให้ให้พระยื่นแขนเงี้ยแล้วก็ฟันตุ้ง
ครับ ครับหลวงพ่อ
เราก็ไม่ทันดูนะมีคนนะบอกสังเกตว่าไอ้มีดที่ฟันเนี่ยมันโค้ง
อืม ครับหลวงพ่อ
มันโค้งพอฟันปึ๊กไอ้ตรงโค้งเนี่ย ไอ้ตรงปลายนี่มันไปติดไม้
ครับ
ไอ้ทางนี้ก็ติดไม้ไอ้ตรงกลางเลยรอด
ฮะ เอ้ย
มีคน
อ๋อครับหลวงพ่อครับครับครับ
มีคนสังเกต เอาละถึงฟันไม่เข้าจริงๆเราก็เชื่อ ไอ้เรื่องฟันไม่เข้าเนี่ยเพราะเห็นมาตั้งแต่เด็ก ปู่เนี่ย
มีจริงเหรอหลวงพ่อ
ฟันไม่เข้า
อ๋อเหรอ
แทงด้วยตะไคร้เนี่ย
ฮะ
ตำรวจยิงปังปังนี่ ไม่เป็นไร
หมายถึงว่าปู่มีของดีอย่างนี้เหรอหลวงพ่อหรือยังไง
ที่เป็นของไม่มีนะ
ฮะ
มีอย่างเดียว เสกข้าวกินทุกวัน เสกนานเป็นบ้าเลย
ฮะ
เสกเรียกอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้
ครับหลวงพ่อ
อมมาปงทงตรงใดปงแม่ธรณีแม่พระพายอะไรก็ไม่รู้เรียกมาให้คุ้มครองแก
ฮะ
ให้อยู่ยงคงกระพัน
ครับหลวงพ่อ
ตำรวจไอ้ยิงไม่ได้
โอ้ย
แล้วตอนนี้เราเราเกลียดที่สุดเลยตรง ตรงที่ว่าแกเหนียวจริงนะ แต่แกไปโดนเขาเอาจอบ ทุบฟัน
เอา
ไม่เข้าเลยนะแต่ในหูเนี่ย
ห้า
มันแตก
ครับหลวงพ่อ
มันเป็นหนองไหลไม่หยุด ระบม
ครับ
แล้วแกก็นอนหนองไหล
อ๋อครับหลวงพ่อ
ขนาดน้องไหลเนี่ย
ครับ
ยังจะสอนให้เราเป็นนักเลงอ่ะ ถ้าเราไม่ทำจะเอาเชิงหมวกแทงอีก
<laughs> โอ้โห
ดุมาก
ครับหลวงพ่อ
นึกสงสารย่า
ครับ
ย่านี่โดนลากโดน
<laughs>
โอ้ย
ครับหลวงพ่อ
เป็นเสือเขาเรียกกันเสือเลืองเสือเลืองไปนะ
อ๋อเป็นเสือ
แล้วก็ไปฟันกันนะ มันมีทุ่งอยู่ตรงที่เรียกบางสโหนเนี่ย
ครับหลวงพ่อ
ฟันกัน ตั้งแต่บ่ายยันเย็น
ครับ
พอเย็นก็เลิก
อืม <laughs> เอ้า
ไม่มีใครเป็นไร ไม่มีใครเจ็บ
ลองของ
ลองของ
ไปลองของกันอย่างนี้เหรอหลวงพ่ออ๋อ
ใช่ ไปลองของ
แต่นั่นก็คือฆราวาส
ก็แล้วว่า
ไม่ใช่พระ
รุ่นก่อนรุ่นก่อนแล้วตอนหลังมามันก็ไม่มีนะ แต่มาคราวนี้ มันผิดหลักตรงไหน พระยังต้องการเหนียวไปเพื่ออะไร
อืม
แล้วลืมลืมลืมตายเหรอ
อืม
อ่ะพวกนี้ถ้าได้ไปแล้วนะมันจะไม่คิดเรื่องตายเลย
ครับหลวงพ่อ
บอกกูแน่กูมีของดี
ฮะ
อยู่ยงคงกระพันเพราะกำเริบเสบสาร
อืม
ความเป็นอันธพาลจะมากขึ้น
ครับหลวงพ่อ
พระต้องคิดเรื่อง ทำยังไงเราจะไม่มีทุกข์ ทำยังไงเราจะพ้นทุกข์ นี่ไม่เอาเรื่องพ้นทุกข์มาเป็นหลักเอาเรื่องฤทธิ์มาเป็นหลัก อย่างที่สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ว่า ชาวพุทธพลัดหลักแล้วมัวแต่คลำหาฤทธิ์ แล้วพระพวกนี้ เออตอนนั้นนึกว่าฆราวาสไปยื่นให้ฟัน
ครับ
ดันพาพระไปยื่นให้ฟันแล้วเข้าแถวเป็นคิวเลยนะ
<laughs> เยอะเลยครับหลวงพ่อ
เยอะเลยพอฟันเปรี้ยงเสร็จ ยก เงินไปร้อยหนึ่งเห็นได้เห็นเลย
ครับ
ใส่บาตร
อืม
คนฟันก็ได้ไป คนถูกฟันต้องจ่าย
ครับเว้ยบางคนก็ไม่จ่ายพระก็ทวงกันนะหลวงพ่อ
<laughs>
พระถ่วงเลยนะหลวงพ่อผมเห็นเลยนะหลวงพ่อแล้วก็อย่างเดียวกันอะคือ ครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ยผมไม่ได้นึกถึงอะไรเรื่องปาฏิหาริย์เรื่องแต่ผมว่าทำได้ยังไงเออแปลกดีเออเดี๋ยวเฉือนแล้วมันไม่เข้ามันจริงหรือเปล่าที่ว่ามีพุทธคุณและนำพุทธคุณเหล่านั้น
มันมี มันมีสองอย่าง อำนาจพุทธคุณกับอำนาจคาถาบริกรรมอะไรของเขา
ครับ
อีกตัวหนึ่ง ว่าน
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 ครับหลวงพ่อโอ้
แล้วก่อนเนี้ยเคยเห็นไอ้คนเนี้ย ถ้ามันไม่กินว่านเนี่ยมันจะไม่เอามีดไม้ใครเจาะมาทำแต่ถ้ามันได้เคี้ยวว่านไปสักพักหนึ่ง
ฮะ
มันมาเอาเลย อันนี้ก็ฟัน
อ่า
แต่ว่าเย็บว่านเนี่ย มันจะมีอายุ
ครับ
กี่นาทีกี่ชั่วโมง
อ๋อ
พอหมดมันเลย ว่านคุณภาพว่านเสื่อมแล้ว
อ่า
ฟันก็โดนเข้า
อ๋ออ๋อ
สรุปแล้วเอางี้ดีกว่า
ครับ
ถามว่า เหนียวไปยังไงก็ต้องตาย
อืม
แต่ถ้าเรา มัวแต่ไม่กลัวตายแล้วก็ แบบชนิด ไม่กลัวตายแบบจะเอาเขาตายอ่ะ
ครับหลวงพ่อ
คิดว่าตัวเองมีของดี มันเลยกลายเป็นเพิ่มทุกข์ให้ขึ้นมาอีก
จริง
นักบวช เป้าหมายอย่างเดียวพระพุทธเจ้าท่านพูดตัดเองเลยนะ
ครับ
แต่ก่อนก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดีต่อไปอนาคตก็ดีถ้าเรายังมีชีวิตอยู่เราจะสอนแต่เรื่องทุกข์กับเรื่องดับทุกข์
โอสาธุ
ถ้าจะทำปาฏิหาริย์พระพุทธเจ้าก็เสนอให้พระทำได้อย่างหนึ่งไม่ถือว่าเป็นอวดอุตริ
ครับหลวงพ่อ
ปาฏิหาริย์สอนธรรมแล้วกลับใจคน
โอ้ดีจังเลย
จากโจรเป็นคนดีได้
ครับหลวงพ่อ
นี่จะเรียกว่าเทศนาปาฏิหาริย์หรืออะไรเนี่ย
ฮะ
ที่ว่าสั่งสอนให้เป็นอัศจรรย์น่ะ
ครับหลวงพ่อฮะ
เทศไปสอนไปแล้วคนเนี่ยกลับจิตกลับใจ เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน
ครับ
อันนี้แหละถ้าพระหันมาทางนี้เนี่ยนะ ก็จะทำให้โลกสังคมเราเนี่ย ร่มเย็นเป็นสุข
โอ้ดีจังเลย
จะไม่มีวัยรุ่นยกพวกตีกัน
ฮะ
ไม่มีอันธพาลครองเมือง
ครับหลวงพ่อ
อันนี้สำคัญมากเลยสำคัญ
จริงๆครับหลวงพ่อสำคัญฮะ
และอย่างหนึ่ง อยากจะฝากพระที่ ทำเรื่องเหนียวเหนียวขังๆเนี่ย ลงไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หน่อย ไปช่วยทหารตำรวจ ที่เขาเสี่ยง ท่านจะได้รับคำสรรเสริญเยอะเลย นี่มาทำออกทีวีแล้วก็ทำกับพระ
อ่าฝากไว้ด้วยนะ
ทำกับพระ
<laughs>
แล้วพระก็ยังไม่ให้ทำ โอ้ยทำผิดฝาผิดตัวผิดผิดรูปผิดทาง ทำใหม่คิดใหม่ซะ จะดีดีกว่านี้เยอะ
ครับหลวงพ่อฮะ แต่ขณะเดียวกันนะฮะไปสร้างปาฏิหาริย์ไปสร้างเทศนาธรรมเนี่ยผิดที่ก็ไม่ดีเหมือนกันนะฮะอย่างเช่นที่ร้านสุกี้อย่างเงี้ยครับหลวงพ่อ
<laughs>
<laughs> อย่างเงี้ยครับหลวงพ่อเพราะว่าอันนี้ก็คนละศาสนาแล้วแต่ว่าหัวถ้าถ้าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เทศนาผิดที่ผิดทางมันก็ก็เรียกได้ว่ามัน
เขาต้องดูกาลเทศะเขาเรียกอโคจร ที่ที่ไม่ควรไป
ครับ
ไปแล้วมันจะสร้างความเสียหาย
อืม แต่เขาเขามีเจตนาดีนะฮะหลวงพ่อเขาบอกว่าเขาอยากจะให้ทุกคนพ้นทุกข์
ใช่
<laughs> โน่นนั่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าไอ้คำว่าอโคจรนี่นะ แต่ถ้ากิจกรรมมันดี ถึงที่มันเคยใช้เป็นอโคจรเช่น อะไรอะ วัดพงหรือเป็นพวก
อ๋อครับ
ที่สถานที่ท่องเที่ยวกินเหล้าเมายากันเนี่ย
ครับหลวงพ่อ ครับ
มันมีอยู่ครั้งหนึ่ง อาร์ ซี เอ ใช่ไหมที่มันเป็น
ใช่ครับ
นิมนต์อาตมาไปเทศที่ อาร์ ซี เอ
โอ้ยดีจังเลย ฮะ
คิดตั้งนานนะ
ครับ
ที่เราจะไปดีไม่ไปดี
เวลาไหนกันหลวงพ่อ
ด้านไหน กลางวัน
<laughs> เอาเก้าวัน
กลางวัน
ครับหลวงพ่อ
แล้วกิจกรรมเขาทำบุญทำทานกัน
ครับ
แล้วฟังเทศฟังธรรม
อ๋อ ครับ
อย่างนี้เราคิดว่าเราไปสั่งสอนธรรม
ฮะ
ตอนนั้นกิจกรรมอโคจรไม่มี มีแต่กิจกรรมเป็นบุญเป็นกุศล
ครับ
ที่ตรงนั้นตอนนั้นก็ไม่ใช่ว่าเป็นอโคจรวัดเนี่ยจัดงานวัดแล้วมี อะไรต่ออะไรมั่วไปหมดเนี่ย
ครับ
วัดก็เป็นอโคจรได้
อืม จริงๆครับหลวงพ่ออ่าเพราะว่าวัดส่วนใหญ่ก็งานวัดมาจากกลางคืนน่ะ
ไม่ใช่ เอาหันอะไรไปดิ้นข้างโบสถ์กัน
<laughs> ครับหลวงพ่อ
เสียหายเยอะ
อืมครับ
เอาเอาละใกล้จะหมดเวลา
ครับหลวงพ่อ
ขอฝากหน่อยช่วงนี้ ใครมาวัดสวนแก้ว ตัวชูโรงคือ
<laughs> เย่
มะม่วงน้ำปลาหวาน มะม่วงเบา น้ำปลาหวานที่เด็ดที่สุดก็คือของอยุธยานะ และตอนนี้ออกแล้วออกแล้ว มะม่วงยายกล่ำ ของนนทบุรี ออกแล้ว แล้วก็ยังมีเหลือผ้ายัน ยังเหลืออยู่เยอะทั้งมีแผ่นเล็กแจก แล้วก็แผ่น ใหญ่นี้ก็มีจำหน่ายหน่อยอย่าลืมนะว่า ถ้าเราเนี่ยมีอะไรคอยเตือนสติ นรกเคยจะเกิดขึ้นที่บ้านเราร้อนรุ่มกุ้มทุกข์กันเนี่ยเรามานึกถึงสมาธิปัญญาเหยียบนรกไปสมกับคำว่าตรีรัตนะพุทธบาทายันเหยียบนรก
อื้อฮือ
แต่ว่า ต้องไปเสกกันเองนะพระแค่ปลุกให้เสก
อ๋อ บางคนบอกว่าเสกไม่เป็นอย่างเงี้ยหลวงพ่อบอกว่า
แหมก็ทำมาน้องในอ่ะ แต่
<laughs>
เชื่อมเชื่อม
ครับหลวงพ่อไม่รู้ไปไหนแล้วหลวงพ่อไปอีกนิดเงียบเลยนะหลวงพ่อเนี่ยตอนนี้ก็จริงๆนี่ก็
เออเงียบไปนะตอนนี้ เนี่ยของพันนี้เห็นไหม มันจะเป็นพักเดียวพักเดียวพักเดียว
จริงครับหลวงพ่อ
เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ไป
ครับอืมแต่อมตะวาจาของพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โห
ใช่
มาเนี่ยหลวงพ่อนิดเดียวครับหลวงพ่อสำหรับทีนี้บอกเลยนะหลวงพ่อผมว่าทานมาแล้วแล้วบอกว่าก็ไม่แพ้เลยสำหรับที่อยุธยา อร่อยเหมือนกันนะ
ใช่ อันนี้ไปเอามาจากอยุธยาเลย
ฮะ
ตอนนี้ซื้อน้ำปลาหวานจนเจ้าของร้านเดี๋ยวบอกจะมาที่วัดเพราะยังไม่เคยมีใครเป็นลูกค้าซื้อทีละหมื่นสอง
โอ้ย
น้ำปลาหวานอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวใกล้ๆมาคะเนี่ย จะเอาหม้อใหญ่ๆไปซื้อสักสองหมื่น
ครับ
น้ำปลาหวานจะเลี้ยงให้เต็มที่เลย
โอ้สองหมื่น
ช่วงวัน
สองหมื่นได้กี่หม้อนี่ครับหลวงพ่อ
มาคะ สามหม้อ เราเราสามหม้อสามหม้อใหญ่ๆหม้อใหญ่ๆแพงไป
ครับหลวงพ่อ โอ้ยแพงกันเนาะ <laughs> สองหมื่น
แต่ว่าเขาใส่เครื่องปรุง กุ้งแห้งเงี้ย
อ๋อ
แพงจะตายกุ้งแห้ง
ครับครับหลวงพ่อฮะ full option
เออ เรา มานั่งคิดกันดูนะเขาก็ไม่ได้กำไรเท่าไหร่นะ
ครับ
แต่เขาอาศัยขายมาก
อ๋อ
ขายวันสามพันห้าพันแต่ไปเจอเราก็ หมื่นสอง
<laughs> ผมไม่รู้เลยแต่ว่า น้ำปลาหวานนี่ เครื่องปรุงอะไรแพง
แพง
วัตถุดิบอะไรต่างๆครับหลวงพ่อฮะนี่น่าโอ้โหแต่ว่าหลวงพ่อขายสามสิบบาท
กุ้งแห้งเงี้ยแพงมาก สามสิบบาท
ท่านผู้ชม อู้ถูกเออถ้าเทียบกับไอ้น้ำปลาหวานน้ำปลาหวานอยุธยาเลยหลวงพ่อไม่หลวงพ่อไม่ได้ทำเองเหรอ
ใช่ ไม่ทำเองเพราะว่า อยากจะเอาให้จนเจ้าของ เห็นใจมาบอกสูตรให้เราบ้าง
ไอ้ <laughs> กระซิบไปแล้วนะ
แต่เขาก็เขาก็แถมให้เราด้วยนะ
ครับ
แถมมาที่สามสี่กระปุก วันนั้นจะมาไปแวะเองเลย
อ๋อ ครับหลวงพ่อ
พอเอิญไปเทศที่อยุธยา
อ่าฮะ
แล้วร้านนี้ก็อยู่แถววังน้อย
ครับหลวงพ่อ อืมแล้ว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 เขามีข้อเสนอว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกไอ้สูตรหลวงพ่อ
เนี่ยตอนนี้ยังไม่กล้ากระเลียม
<laughs> เดี๋ยวท่านเจะของแล้วดูรายการผมแล้วฮะอันนี้ฟังหน่อยนะ
เดี๋ยวว่าไปถึงครั้งแรกก็จะเอาซะแล้ว
<laughs> แล้วในกิจกรรมของวัดที่วัดสวนแก้วครับหลวงพ่อครับในสำหรับในวันมาฆบูชา
นั่นเลย เช้าขึ้นมาก็ทำบุญตักบาตรกันตามธรรมเนียมหน่อยนึง
ครับ
แล้วก็มีเทศสลับไป แล้วก็เย็นก็มีเวียนเทียนแต่เวียนเทียนเนี่ย เราเคยทำว่าคนบางคนบอกเย็นมาไม่ได้
อืม
ก็จัดดอกไม้ธูปเทียนอะไรไว้ให้พร้อม
ครับหลวงพ่อ
แล้วก็ ที่วัดนี้ ไม่เอาเทียนจุดลมฟัน อะไรนะ ให้ถือกระถางเล็กๆเป็นต้นไม้
อ๋อ ครับ
เวียนเทียนเสร็จจะเอากลับไปปลูกที่บ้านก็ได้
นี่
หรือจะให้วัดปลูกก็ได้ เนี่ยแทนดอกบัว ดอกบัวเดี๋ยวก็เหี่ยว
ครับหลวงพ่อ อ๋อเลยเป็นกระถางเลย
อ่าแล้วก็ตอนนี้ใจเตรียมเพาะไอ้นี่ไว้เยอะ กระถางดอกบานไม่รู้โรย เวียนเสร็จเอากลับไปบ้านกันเลย ไปตั้งไว้ที่บ้าน นี่ จะพยายามเน้นย้ำ New Normal ให้มันทำอะไรใหม่ๆบ้างแปลกๆบ้าง
ครับหลวงพ่อ
ไอ้เทียนเนี่ยธูปเนี่ย จุดธูปมันก็ลมเข้าจมูก
ใช่ใช่หลวงพ่อ
เป็นสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีด้วย
ครับหลวงพ่อ
เราก็พยายามจะทำให้มัน ออกมา คุณประโยชน์เป็นหลัก ทำแล้วต้องได้ประโยชน์เป็นหลัก
ครับหลวงพ่อฮะ
เอาไปปลูกที่บ้านก็ได้
อืม อืมนี่คือทั้งหมดสำหรับในวันมาฆบูชาที่หลวงพ่อ
ใช่
แล้วแต่ขณะนี้เนี่ยในเวลานี้ของหลวงพ่อมีการพัฒนาอะไรต่อสำหรับสถานที่ครับหลวงพ่อครับ
โอ้ยเรื่องสถานที่เนี่ย
ในตอนนี้
ตอนนี้เรากำลังทำ ไอ้ที่มัน เมื่อก่อนเนี่ยกำแพงเนี่ยเราก็จะเป็นแต่กำแพงใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวนี้เรากำแพงกันน้ำด้วยแล้วบนหลังกำแพงเนี่ยจะมีที่ว่างประมาณแค่นี้ แล้วก็ก่อข้างเป็นกระถางต้นไม้อะ
ดีจังเลย
ต้นไม้ก็จะเป็นพลูพราวอยู่บนริมกำแพง
ฮะครับหลวงพ่อ
จะเต็มไปหมดทุกที่
ด้านหน้าเหรอหลวงพ่อ
ที่ที่ว่าด้านนี้ด้วยด้านหน้าด้วย
ครับหลวงพ่อ
ตอนนี้ด้านหลังนี้ก็ทำ ทำชนิดที่เรียกว่ารีบแบบหัวปักหัวปั๊มเลย แล้วก็ไอ้ ไม้ไผ่ที่ถากถากเป็นบานอย่างเงี้ยก็จะเอาต้นไม้ใส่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 
อืม
ให้ข้างทางเนี่ย
ครับ
เอาง่ายๆแล้วกัน พูดคำเดียว วัดในประเทศไทย เหลือที่นี่แห่งเดียว
เยี่ยมมากเลยหลวงพ่อ
นอกจากนั้น ไม่มีใครทำหรอก
ครับอืม
เพราะว่ากำลังคนก็ไม่พอ
<laughs>
ทำมากไปรดน้ำ ต้องใช้คนรดน้ำสิบกว่าคน
ครับ
ถือสายรดกันเนี่ยเพราะว่าเราปลูกมันทั่วไปหมด ถ้าไม่รดน้ำต้นไม้ปลูกไปก็ไม่มีประโยชน์ตาย
ครับหลวงพ่ออ่าฮะ
เพราะนั้นไอ้เรื่องพัฒนาความสวยงาม ระหว่างข้างทางแล้วล่ม ต้องให้มีล่ม ร้อนไม่ได้ ถ้าเดินไปแล้วร้อนนี่มันก็แหม ไม่มีอารมณ์อยากเดินน่ะ
ครับหลวงพ่อฮะ
ตะกี้นี่ได้ยินชัดเลยเด็กก็พูดว่า แหมหนูชอบวัดแบบธรรมชาติ
นี่ดีจังเลย
เด็กรุ่นๆนะ
อ่าฮะครับ
เมื่อกี้นี่ได้ยินเลย
ครับหลวงพ่อ
หนูชอบแบบวัดธรรมชาติ
ดีจังเลยโอ้โหอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับสำหรับที่ ท่านผู้ชมแหละฮะจะเข้าวัดดีๆหรือจะวิ่งเข้าปัญหาอย่างที่ท่านหลวงพ่อพยอมท่านกล่าวนะครับนะฮะก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านแล้วครับวันนี้รายการหมดเวลาแล้วครับกราบนมัสการลาแล้วครับหลวงพ่อครับสวัสดีครับ